วันนี้นะคะพี่จ๊ะจะพามาทำความรู้จักระบบสารสนเทศทางการบัญชีค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Accounting Information System ตัวย่อของเขาก็คือ เอ ไอ เอส นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในทักษะสำคัญของนักบัญชีบริหารระดับสูงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ระบบสารสนเทศทางการบัญชีเนี่ยนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า เอ ไอ เอส เนี่ย มันคืออะไรคะ ถ้าน้องๆบัญชีที่เรียนปริญญาตรีมาแล้วนะคะ ก็จะมีวิชานี้ค่ะอยู่ในหลักสูตรเนาะ แต่พอมาทำงานจริงเนี่ย เราจะต้องแบบแม่นในหลักการแล้วก็ทฤษฎีที่เราเรียนมานะคะ แล้วเราที่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเราจะต้องนำเขามา apply นะคะ implement ต่อธุรกิจเนาะ หรือต่อองค์กรที่เราทำงานอยู่ให้ได้นะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้ระบบงานจริงนะคะ กับสิ่งที่เราเรียนมาในทฤษฎี mapping กันได้นั่นเองนะคะ พอ mapping กันแล้วก็ยังไม่พอค่ะ อย่างที่พี่จ๊ะเคยเอ่อเล่าให้ฟังไปแล้วในคลิปกันก่อนเนาะ สิ่งที่เราจะต้องมีมากกว่าคนอื่นนะ การที่เราจะขึ้นมาเป็นนักบัญชีบริหารเนี่ย ก็คือเราจะต้อง mapping ให้เข้ากับธุรกิจ mapping ให้เกิดการใช้งานได้ง่ายนะคะ ให้ทุกคนสามารถทุกส่วนงานใช้งานได้เนาะ แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดในการตัดสินใจหรือการบริหารงานในจุดต่างๆนั่นเองค่ะนะคะ แล้วที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเนาะ ก็คือการออกแบบระบบการควบคุมภายในเข้าไปเพิ่มนะ ในการดีไซน์ระบบเรื่องนี้นะคะ เพื่อให้เอ่อไม่มีการรั่วไหลในจุดต่างๆนะคะ แล้วก็อุดช่องว่างในจุดต่างๆให้ครบให้หมดนั่นเอง ทีนี้มาทำความรู้จักเขากันค่ะ ระบบสารสนเทศทางการบัญชีหรือ เอ ไอ เอส มีอยู่ สาม องค์ประกอบหลักๆเนาะ ถอดคำเขามาเลยนะคะ อันที่หนึ่งคือระบบค่ะ ระบบตัวนี้เนาะ อันที่สองคือคำว่าสารสนเทศ และอันที่สามคือการบัญชีนั่นเองนะคะ ระบบนะคะเราก็เข้าใจกันอยู่แล้ว ระบบก็ต้องมี input process output นะคะ แล้วก็ storage นะ การจัดเก็บ แล้วก็มีการตีข้อมูลย้อนกลับกลับมาได้นะ ส่วนคำว่าสารสนเทศนะคะ ก็คือข้อมูลเนาะที่ไปผ่านการประมวลผลและ และออกมาเป็นในรูปแบบประโยชน์เพื่อการตัดสินใจ ไม่ใช่ข้อมูลดิบนะคะ ต่อมาอีกคำหนึ่งคือคำว่าการบัญชีค่ะ ก็คือการจดบันทึกนะรายการค้า การจำแนกสรุปผล และนำเสนอออกมาในรูปแบบรายงานทางการเงิน หรือรายงานเพื่อประโยชน์เพื่อการตัดสินใจอื่นๆในด้านบัญชีบริหารนะคะ โอเคนะคะ ในนี้เขาก็จะมีแบ่งออกมานิยามได้ สาม องค์ประกอบนะคะ หน้าที่หลักของเขาค่ะ หน้าที่หลักของระบบสารสนเทศตัวนี้นะคะ ไม่ว่าระบบสารสนเทศนี้จะไปผ่านกระบวนการทางด้านคอมพิวเตอร์ด้วยระบบอะไรก็ตามแต่เนาะ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ หน้าที่หลักของสามข้อนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปไหนเลยนะคะ หน้าที่หลักของเขานะคะ อันที่หนึ่งก็คืออย่างที่บอกเก็บรวบรวมและบันทึกข้อมูลรายการค้าเข้าระบบเนาะ สอง จัดเก็บและประมวลผลรายการค้าให้เป็นสารสนเทศที่มีประโยชน์ต่อการตัดสินใจนะคะ แล้ว สาม นะคะที่สำคัญมากๆ เอ่อ ไม่มีไม่ได้เลยนะคะ หน้าที่นี้ก็คือการกำหนดมาตรการการควบคุมภายในอย่างเพียงพอเนาะ แล้วก็ลดความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่น้อยที่สุดหรือระดับที่ยอมรับได้นั่นเองนะคะ แล้วหน้าที่หลักๆของเขาก็แบ่งออกมาได้เป็น สาม ข้อหลักๆ ดังนี้เลยเนาะ มาดูกันค่ะว่าเขานะคะมีความสัมพันธ์กับสาขาวิชาอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง ความสัมพันธ์ของระบบสารสนเทศทางการบัญชีต่อสาขาวิชาอื่นนะคะ ดูตามชาร์ตนี้ได้เลยเนาะ ระบบสารสนเทศทางการบัญชีหรือ เอ ไอ เอส นะคะ เขามีความไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับหนึ่งเลยนะคะ ก็คือสาขาวิชาบัญชีการเงินนั่นเองนะคะ ต่อมาก็เป็นบัญชีบริหารเนาะ บัญชีการเงินกับบัญชีบริหารเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ถ้าเคยฟังที่พี่จ๊ะอธิบายหรือว่าฟังคลิปนะคะที่ผ่านมาเนาะ บัญชีการเงินเนี่ยจะเน้นดูอดีตเนาะ ส่วนบัญชีบริหารเนี่ยจะเน้นดูอนาคตนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเรียนลึกๆอีกทีนะคะ ในบัญชีการเงินและบัญชีบริหารว่าแตกต่างกันอย่างไรนะ ก็ให้รู้ว่าทั้งสองแขนงนี้มีความเกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศทางการบัญชีแน่นอนเลยเนาะ แล้วต่อมาตัวที่มีความเกี่ยวข้องกันก็คือระบบสารสนเทศเพื่อการบริหาร หรือ Management Information System ตัวย่อก็คือ เอ็ม ไอ เอส นะคะ ตรงนี้นะคะมีหลายท่านเนอะเข้าใจผิดว่าสองตัวนี้เป็นระบบเดียวกันนะคะ จริงๆแล้วนะคะไม่ใช่ระบบเดียวกันนะคะ เวลาที่เรียนในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็เรียนคนละวิชากันนะคะ ไม่ใช่เป็นวิชาเดียวกันเนาะอ่าตัวต่อมานะคะที่เราที่ เอ ไอ เอส เขาไปเกี่ยวข้องด้วยก็คือวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์หรือ คอมไซนั่นเองค่ะ จะเห็นว่า เอ่อทั้ง ห้า สาขาวิชานี้นะคะ มีความเกี่ยวโยงสัมพันธ์กันนะคะ ที่จะต้องเอามาเชื่อมต่อจิ๊กซอว์ใช้ทั้งความรู้และทักษะผสมผสานเข้าด้วยกันนะคะ ถึงจะออกมาเป็นผลงานหรือระบบงานระบบ เอ่อถ้าปัจจุบันเนาะก็คือ อี อาร์ พี นั่นเองนะคะ เป็นระบบที่จะสามารถตอบโจทย์การทำธุรกิจนะคะ ตอบโจทย์ของการแข่งขันเนาะ ตอบโจทย์ของการควบคุมภายในนะคะ ตอบโจทย์ของการบริหารการดำเนินงานกระบวนการทั้งหมดของธุรกิจเรานะคะ วันนี้นะคะทำความรู้จักระบบ เอ ไอ เอส กันเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะคะ